ไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับอ่ากทมครับ
กทมโอเคเรื่องนี้ ก็ยังต่อเนื่องจากเรื่องที่อุโมงค์ไฟ สามสิบเก้า ล้านบาทคตง.มีมติว่าจัดจ้างอย่างไม่โปร่งใสและก็เข้าข่ายหัวประมูลนะคะทางหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรตอนนี้ถูกกดดันอย่างหนักให้ลาออกจากตำแหน่งแต่ก็ยังคงยืนยันที่จะปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต่อไปค่ะส่วนเรื่องต่อเนื่องกันและได้รับการเปิดเผยจากคุณวิลาศจันพิทักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ไปพูดถึงอีกหนึ่งโครงการเกี่ยวกับเครื่องจัดสูบน้ำค่ะเครื่องสูบน้ำชนิดลากจูงนะคะเมื่อสองเดือนที่ผ่านมากทมมีการจัดซื้อขึ้นมีลักษณะเป็นตัวถังครอบเครื่องสูบน้ำซึ่งต้องใช้ยานพาหนะในการลากจูงเคลื่อนย้ายเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้งานราคาอยู่ที่เครื่องละ
ครับ
เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทจัดซื้อรวม สองร้อย คันมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะคะและโครงการนี้คุณวิลาศชี้ว่าอาจเข้าข่ายการล็อกสเปคค่ะคือเมื่อใช้งานจริงปรากฏว่าใช้รถปิกอัพลากไม่ได้เนื่องจากรถสูบน้ำมีน้ำหนักมากกว่าก็ต้องไปให้รถหกล้อมาลากแทนเกิดปัญหาต่ออีกคือท้ายของรถสูบน้ำลากจูงห้อยติดกับพื้นก็ต้องใช้วิธีขนย้ายโดยใช้ยกขึ้นไปบนรถสิบล้อนี่ก็เป็นการเพิ่มภาระไม่ตรงตามวัตถุประสงค์เลยตั้งคำถามว่าซื้อมาทำไมเพราะหากซื้อเครื่องสูบน้ำธรรมดาในสเปคเดียวกันมีราคาถูกกว่าครึ่งค่ะคือเครื่องละสี่แสนบาทเศษเท่านั้นก็อยากเรียกร้องให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.เข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ครับแล้วก็มีเรื่องนะครับที่วันนี้คุณวิลาศพูดถึงก็คือ ทางฝั่งของกทมเตรียมจะจัดซื้อรถขัดพื้นผิวถนนให้กับสำนักงานเขตต่างๆของกทมอีกสามสิบคันอันนี้ก็เป็นตามที่คุณวิลาศกล่าวอ้างบอกว่าสามสิบคันเนี่ยนะครับราคาคันละหกล้านบาทรวมๆแล้วมูลค่าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาททั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการซื้อรถแบบเดียวกันแล้วให้มาดูแลความสะอาดนะครับโดยซื้อให้กับสำนักรักษาความสะอาดของกทมโดยใช้งานไปแล้วยี่สิบคันครับแต่ว่าพอไปดูการใช้ประโยชน์จริงๆเนี่ยใช้น้อยมากโดยรถส่วนใหญ่จะจอดรวมกันอยู่ที่บริเวณย่านสะพานพระรามเจ็ดที่สำคัญคือการจัดซื้อเครื่องจักรกลของกทมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะไปซื้อจากบริษัทเพียงแค่บริษัทเดียวแล้วสืบไปมาก็พบว่ามีสายสัมพันธ์ผ่านการเรียนหลักสูตรพิเศษขององค์กรต่างๆเฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับคุณวิลาศบอกว่ากทมจัดซื้อเครื่องจักรกลผ่านบริษัทแห่งนี้รวมแล้วกว่า สามพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่งขณะนี้กำลังรวบรวมข้อมูล
ค่ะ
รวบรวมเอกสารต่างๆเสนอให้กับสตง.และก็คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ตรวจสอบหลายๆโครงการที่กำลังมีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ครับ
ค่ะก็ต้องไปถามสตง.ปปช.กันต่อถ้าหลังจากได้รับเอกสารแล้วนะคะตรวจสอบไปถึงไหนเรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องแหละค่ะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคงต้องออกมาให้คำตอบกับประชาชนนะคะ
ครับ